สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องชาบูหมูกระทะในรายวิชา ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์สาม เริ่มแรกกล่าวถึง Business Model Canvas Business Model Canvas หนึ่ง กลุ่มลูกค้าหลักเป็นวัยรุ่นและวัยกลางคน นักเรียน นักศึกษา พนักงาน และกลุ่มครอบครัว สอง คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ บรรยากาศภายในร้าน คุณภาพ วัตถุดิบสดใหม่ ราคาเหมาะสมกับคุณภาพ มีความหลากหลาย น้ำจิ้มโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ อุปกรณ์ในการทานมีความทันสมัย สาม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า การบอกต่อของลูกค้า การสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดีย การโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย สี่ ความสัมพันธ์ของลูกค้า ทำแบบสอบถามความพึงพอใจ มีการสะสมแต้มในการทาน มีกิจกรรมทางการตลาด การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ห้า แหล่งที่มาของรายได้ รายได้จากผู้ที่มารับประทานอาหาร รายได้จากการบริการนอกสถานที่ และทิปบ็อกซ์ หก กิจกรรมหลัก พัฒนาสูตรน้ำจิ้ม การซื้อและเตรียมวัตถุดิบ การโฆษณาเมนูของทางร้าน การปรุงและจัดเตรียมอาหาร เจ็ด ทรัพยากรหลัก สูตรในการทำอาหารหรือน้ำจิ้ม พนักงานเสิร์ฟภายในร้าน ผู้ประกอบการ วัตถุดิบ แปด พันธมิตรหลัก แหล่งวัตถุดิบต่างๆ พ่อค้าแม่ค้าในตลาด ร้านขายเนื้อสัตว์สำเร็จรูป เก้า โครงสร้างต้นทุน ต้นทุนค่าวัตถุดิบต่างๆในการปรุงอาหาร ต้นทุนในการซื้ออุปกรณ์ ต้นทุนการจ้างพนักงาน ต้นทุนการสร้างร้าน ค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภค เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ผลการสำรวจตลาด หก ดับเบิลยู วัน เอช Who ลักษณะของกลุ่มลูกค้าร้านชาบูหมูกระทะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยเด็ก กลุ่มวัยรุ่น วัยอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี และมีกลุ่มวัยกลางคน อายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี กลุ่มครอบครัวและส่วนใหญ่ผู้มาใช้บริการก็จะมีอาชีพเป็นนักศึกษา พนักงานบริษัท พนักงานราชการ หรือกลุ่มลูกค้าที่เสพความสุขจากการทานและชื่นชอบการทานชาบูหมูกระทะ What สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากชาบูหมูกระทะส่วนใหญ่ต้องการพวกเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อวัว เนื้อหมูอาทิเช่น สันคอหมู หมูเด้ง สามชั้นสไลด์ เบคอน และอาหารทะเล ส่วนใหญ่จะเน้นกุ้งเป็นหลัก และยังมีความต้องการถึงเรื่องของน้ำจิ้ม กล่าวโดยสรุปคือ ถ้าน้ำจิ้มอร่อย ผู้บริโภคก็จะชื่นชอบในการบริโภคมากขึ้น สรุปได้ว่าลูกค้าต้องการที่จะบริโภคอาหารและวัตถุดิบที่สดและมีความคุณภาพและความสะอาด ความอร่อยของอาหารและที่สำคัญ เมนูอาหารที่หลากหลายในการเลือกรับประทาน และสำหรับลูกค้าที่ต้องการบริโภคเป็นประจำยังต้องการโปรโมชั่นหรือแต้มส่วนลดในการทานครั้งต่อไป เพื่อแสดงให้เห็นว่าทางร้านมีความใส่ใจต่อลูกค้าที่มาบริโภคกับทางร้านบ่อยครั้ง ส่วนในด้านการบริการ ลูกค้าบางคนต้องการความสะดวกสบายของร้านชาบูหมูกระทะ โดยการมาทานที่ร้านนั้นไม่ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดเองเวลารับประทานเสร็จ และสามารถเลือกรับประทานอาหารได้อย่างไม่จำกัดตามใจตนเอง ซึ่งสะดวกง่ายต่อการรับประทาน และลูกค้ายังต้องการความคุ้มค่าในการทานและอาหารที่จับต้องได้เหมาะสม ราคาไม่สูงเกินไป เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาเป็นต้น Why เหตุผลในการบริโภคอาหารในร้านชาบูหมูกระทะ ของลูกค้าส่วนใหญ่เป็นความอร่อยของอาหารและความชอบในการรับประทานอาหารที่หลากหลาย สามารถทานได้เยอะอย่างไม่จำกัด และอาหารมีคุณภาพคุ้มค่าต่อราคา ซึ่งความสะดวกต่อการรับประทานโดยไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบของเอง สภาพแวดล้อมและความสะอาดของร้านที่ดีและทางด้านบริการ คือพนักงานเสิร์ฟมีมารยาทบริการดีและรวดเร็วเป็นต้น Who อิทธิพลในการบริโภคส่วนใหญ่จะมาจากตัวบริโภคเอง และกลุ่มคนรอบข้าง เช่น เพื่อนหรือครอบครัว และโฆษณารีวิวจากโซเชียลมีเดียเป็นต้น และโปรโมชั่นในการขายก็เป็นอิทธิพลอย่างหนึ่งในการบริโภคของลูกค้า Where จากการสำรวจตลาด โดยทั้งหมดจะเลือกรับประทานอาหารที่ร้าน How พฤติกรรมในการบริโภคส่วนใหญ่ จะเลือกจากรสชาติอาหารที่ดี ร้านมีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และส่วนใหญ่มาจากการชักชวนของเพื่อนและครอบครัวเป็นต้น การพัฒนา Business Model Canvas การพัฒนาตัวแบบธุรกิจ โดยการพัฒนาตัวแบบธุรกิจนั้น หนึ่ง พัฒนาจากแบบสอบถาม โดยดูพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นหลักส่วนใหญ่จะเลือกซื้อจากความชอบส่วนตัวในการรับประทานชาบูหมูกระทะ ผู้ผลิตต้องศึกษาและปรับเปลี่ยนให้ทันตามความต้องการของผู้บริโภค โดยจะเน้นทางด้านรสชาติอาหารที่ดีมีคุณภาพและความคงสดใหม่อยู่เสมอเป็นหลัก มีอาหารให้เลือกอย่างหลากหลาย ให้ผู้บริโภคได้เลือกตามความชอบและความต้องการ และผู้ผลิตจะพัฒนาน้ำจิ้มให้อร่อยโดยมีเอกลักษณ์และความอร่อยที่โดดเด่นไม่เหมือนไม่เหมือนใครเป็นของตัวเอง โดยทั้งอาหารและด้านบริการจะต้องคุ้มค่ากับราคาและพัฒนาเวลาในการรอเตาหรือรออุปกรณ์ในการทานให้สะดวกรวดเร็วไม่ช้าเกินไป สอง เรื่องปริมาณความปริมาณวัตถุดิบ ผู้ผลิตจะเน้นความสดความสะอาดถูกลักษณะอนามัยเป็นอันดับแรก โดยทางผู้ผลิตจะมีการคำนวณค่าเฉลี่ยในการทานวัตถุดิบต่างๆ ว่าผู้บริโภคต้องการเท่าไหร่ในแต่ละวัน เพื่อที่จะนำเข้าหรือสั่งวัตถุดิบที่เพียงพอและเหมาะสมในแต่ละวัน เพื่อลดปัญหาการค้างคืนของอาหาร เพื่อทำให้ผู้บริโภคจะได้อาหารที่มีคุณภาพสดใหม่วันต่อวัน และเพื่อสร้างความไว้วางใจต่อผู้บริโภคในการบริโภคชาบูหมูกระทะ และวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการบริโภค โดยวัตถุดิบนั้นต้องสดใหม่ไม่เน่าเสียไม่มีการเติมแต่งเสีย หรือใส่วัตถุกันเสียเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค และผู้ผลิตจะมีการถ่ายภาพอาหาร จากทางร้านลงในโซเชียลมีเดียเพื่อให้ดูน่าสนใจและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น อีกทั้งจะตั้งราคาของการบริโภคให้คุ้มค่าไม่แพงเกินไป เพื่อให้เหมาะสมกับคุณภาพของอาหารมากที่สุด สาม การโปรโมท ผู้ผลิตมีการจัดโปรโมชั่นและแต้มส่วนลดในการทานครั้งต่อไป เพื่อดึงดูดผู้บริโภคให้สนใจที่จะบริโภคอาหารที่ร้านเพิ่มมากขึ้น และจากการสำรวจผู้บริโภคในตลาดชอบนั่งรับประทานที่ร้านมากที่สุด ทางร้านจึงจะจัดทำ ไวไฟ ฟรีสำหรับผู้มาบริโภคภายในร้าน และมีการจัดทำโปรโมชั่นเช็คอินสถานที่ของเพื่อแลกกับส่วนลด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเป็นการโปรโมทร้านอีกทางหนึ่งเป็นต้น สรุปธุรกิจชาบูหมูกระทะ หนึ่ง ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป สอง รสชาติอาหารที่ดีและวัตถุดิบที่มีคุณภาพ สาม บริหารต้นทุนค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน สี่ ใส่ใจความสะอาดบรรยากาศของร้านอยู่เสมอ ห้า รักษามาตรฐานของร้านให้ดี ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ